สวัสดีครับ เพื่อนๆนักเดินทางข้ามเวลาทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกคนออกเดินทางไปไกลหน่อยนะครับ ท่ามกลางผืนทรายร้อนระอุที่แสงแดดแผดเผา หรือใต้ท้องทะเลลึกที่มืดมิด เชื่อไหมครับว่ายังมีเรื่องราวของอารยธรรมยิ่งใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองสุดขีด แต่ตอนนี้เหลือทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพัง และคำถามมากมายที่คาใจมนุษยชาติครับ คนพวกนี้คือผู้สร้างความเจริญ คือนักวิทยาศาสตร์ยุคแรก และเป็นผู้ที่วางรากฐานประวัติศาสตร์โลกไว้มหาศาล แต่แล้ววันหนึ่ง พวกเขาก็เหมือนจะหายวับไปจากหน้าประวัติศาสตร์ เหลือไว้แค่เงาจางๆ วันนี้เราจะมาย้อนรอย ขุดค้น และรำลึกถึงสามอารยธรรมที่ถูกลืมเลือนนี้กันครับ นั่นคือ อารยธรรมลุ่มน้ำสินธุ อาณาจักรพาลมีรา และอารยธรรมมายาครับ ก่อนจะเจาะลึก ผมอยากให้ลองจินตนาการย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีก่อนนะครับ โลกเราตอนนั้นเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ อารยธรรมต่างๆ ผุดขึ้นมาทั่วโลก แต่ละที่ก็มีของดีของตัวเอง แต่ท่ามกลางความรุ่งเรืองเหล่านั้น มีอยู่สามแห่งที่โดดเด่นมากๆ แม้ว่าชื่อของพวกเขาอาจจะไม่คุ้นหูเราเท่ากับอียิปต์หรือกรีก แต่เชื่อผมเถอะครับว่าความสำเร็จของพวกเขายิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเลย พวกเขาวางรากฐานหลายอย่างให้โลกปัจจุบัน ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ การทำความเข้าใจเรื่องราวของพวกเขา ก็เหมือนเรากำลังไขกุญแจ เปิดประตูห้องสมุดโบราณ เพื่อไปเจอความรู้สุดทึ่งที่ซ่อนอยู่ครับ หนึ่ง. อารยธรรมลุ่มน้ำสินธุ เมืองผังตารางก่อนกาลเวลา เริ่มที่แห่งแรกครับ อารยธรรมลุ่มน้ำสินธุ Indus Valley Civilization ย้อนกลับไปราว สองพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล หรือประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว ก่อนที่พีระมิดจะสร้างเสร็จ หรือก่อนที่กรุงโรมจะเกิดซะอีก แถวแถวปากีสถาน และอินเดียตะวันตกเฉียงเหนือในปัจจุบัน มีอารยธรรมหนึ่งผลิบานขึ้นมาครับ หรือบางทีเราก็เรียกว่า อารยธรรมฮารัปปา Harappan Civilization ตามชื่อเมืองที่ขุดค้นเจอ สิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีต้องอ้าปากค้าง คือความเป็นระเบียบครับ เมืองหลวงอย่างโมเฮนโจดาโร และฮารัปปา เนี่ยเขาเก่งวิศวกรรมมาก ผังเมืองถูกวางเป็นตารางเป๊ะๆ ถนนกว้างขวาง และที่พีคที่สุดคือระบบระบายน้ำครับ เชื่อไหมครับว่าบ้านแต่ละหลังเขามีระบบประปา และมีส้วมส่วนตัวที่ต่อท่อลงท่อระบายน้ำสาธารณะด้วย นี่คือเรื่องเมื่อ ห้าพัน ปีก่อนนะครับ แสดงว่าเขาใส่ใจเรื่องสุขอนามัยสุดๆ ซึ่งล้ำหน้ากว่าเมืองยุคเดียวกันไปไกลมาก นอกจากเรื่องท่อแล้ว ชาวฮารัปปายังเป็นนักธุรกิจตัวยงครับ เขามีระบบชั่งตวงวัดมาตรฐาน มีตราประทับสลักลายและตัวอักษร ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังแกะไม่ออกนะครับว่าแปลว่าอะไร หลักฐานพวกนี้บอกว่าเขาค้าขายไปไกลถึงเมโสโปเตเมียเลยทีเดียวครับ พบทั้งเครื่องปั้นดินเผา ลูกปัด รูปปั้น งานฝีมือเพียบ แต่แล้วราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ความรุ่งเรืองนี้ก็เริ่มถอยลงครับ สาเหตุยังเป็นปริศนา บ้างก็ว่าอากาศเปลี่ยน แม่น้ำเปลี่ยนทิศ หรือมีชนเผ่าอื่นอพยพเข้ามา หรืออาจจะเจอภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเพราะอะไร ผลสุดท้ายคือเมืองถูกทิ้งร้าง ผู้คนแยกย้าย และความรู้สุดล้ำนี้ก็ค่อยๆเลือนหายไปใต้ผืนดินครับ สอง อาณาจักรพาลมีรา โอเอซิสแห่งทะเลทราย ขยับมาอีกซีกโลกหนึ่งครับ แถวแถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เราจะไปรู้จักกับอาณาจักรพาลมีรา พาลมีรา หรือชาวอาหรับเรียกว่า ตัดมอ แปลว่า เมืองแห่งต้นอินทผลัม ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า เป็นเมืองกลางทะเลทรายซีเรียที่มีอินทผลัมหล่อเลี้ยงชีวิต อาณาจักรนี้ผงงาดขึ้นมาช่วงศตวรรษที่หนึ่ง ตอนแรกก็เป็นแค่จุดแวะพักของกองคาราวานสินค้าที่ขนเครื่องเทศและของมีค่าเชื่อมโลกตะวันออกกับตะวันตก แต่ด้วยความฉลาดของชาวพานมีราครับ เขาคุมเส้นทางการค้านี้ได้อยู่หมัดทำให้เมืองรวยเร็วมาก กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลสุดๆ ถ้าไปดูสถาปัตยกรรมนะครับ อลังการงานสร้างมาก เป็นการ featuring กัน ระหว่างศิลปะโรมัน กรีก และเปอร์เซีย เสาหินสูงสูง วิหารใหญ่โต กำแพงเมืองแข็งแกร่ง ถนนปูหิน ทั้งหมดนี้ตะโกนบอกโลกเลยว่า ฉันรวยและยิ่งใหญ่แค่ไหน จุดพีคที่สุดของพานมีราอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สาม ครับ ภายใต้การนำของราชินีซาโนเบีย เซโนเบีย ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาครับ ทรงอำนาจ ฉลาดและกล้าหาญมาก พระนางไม่แค่ปกครองบ้านเมืองนะ แต่ขยายอำนาจไปยึดซีเรีย อียิปต์ และเอเชียไมเนอร์บางส่วน เรียกได้ว่าท้าทายอำนาจจักรวรรดิโรมันแบบตาต่อตาเลยครับ แต่ก็น่าเสียดายครับ ความยิ่งใหญ่นี้จบลงในปีคศ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อจักรพรรดิออเรเลียนแห่งโรมัน ยกทัพมาถล่มและยึดพานมีราได้ ราชินีซาโนเบียถูกจับตัวไปกรุงโรม เมืองถูกปล้นและทำลาย แม้จะพยายามฟื้นฟู แต่ก็ไม่เคยกลับมาเหมือนเดิมได้อีก สุดท้ายก็ถูกทิ้งร้างให้จมหายไปกับกาลเวลาครับ สาม อารยธรรมมายา อัจฉริยะแห่งป่าฝน ข้ามมหาสมุทรไปฝั่งทวีปอเมริกากันบ้างครับ กับอาณาจักรมายา มายา กินพื้นที่แถวเม็กซิโกตอนใต้ กัวเตมาลา เบลิส ไปจนถึงฮอนดูรัส มายาเนี่ยไม่ได้มีกษัตริย์องค์เดียวนะครับ แต่เป็นเครือข่ายของนครรัฐอิสระที่แชร์วัฒนธรรมและภาษาเดียวกัน ชาวมายาคืออัจฉริยะตัวจริงครับ เด่นเรื่องดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการเขียนมาก เขาสร้างปฏิทินที่แม่นยำ ชนิดที่นาซายังยอมรับ คำนวณการเคลื่อนที่ดวงดาวได้เป๊ะๆ และที่สำคัญ เขาคิดค้นแนวคิดเรื่องเลขศูนย์ zero ได้ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของคณิตศาสตร์โลกเลยนะครับ ถ้าพูดถึงสิ่งก่อสร้าง ต้องนึกถึงพีระมิดยักษ์ วิหารซับซ้อน และสนามบอลครับ เมืองอย่างติคาว ปาเลงเค หรือชิเชนอิตซา เต็มไปด้วยภาพแกะสลักที่เล่าเรื่องกษัตริย์และเทพเจ้าอย่างวิจิตรบรรจง แต่ชะตากรรมของมายาก็ซับซ้อนครับ ช่วงศตวรรษที่ เก้า จู่ๆ เมืองใหญ่ ๆ ก็เริ่มเสื่อมถอย และถูกทิ้งร้างแบบลึกลับ นักวิชาการเดาว่าอาจจะเพราะทำลายสิ่งแวดล้อม สงคราม หรือโรคระบาด แต่อย่าเข้าใจผิดว่าชาวมายาหายไปไหนนะครับ พอยุโรปเข้ามาช่วงศตวรรษที่ สิบหก ชาวมายาก็ยังอยู่ และต่อสู้ต้านทานสเปนอย่างหนัก นครรัฐสุดท้ายคือโนชเปตหรือติคาวปัจจุบัน เพิ่งจะถูกสเปนตีแตกเมื่อปี หนึ่งหกเก้าเจ็ด นี้เองครับ ถือเป็นการปิดฉากอำนาจทางการเมือง แต่ทายาทชาวมายาก็ยังสืบทอดภาษาและวัฒนธรรมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ทีนี้ลองมานึกถึงหน้าตาของผู้คนที่อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้กันบ้างครับสำหรับอารยธรรมลุ่มน้ำสินธุ แม้เราจะไม่เจอชื่อใครแปะอยู่ แต่ฮีโร่ตัวจริง คือเหล่าสถาปนิก วิศวกร และนักบริหารนิรนามนี่แหละครับ คนกลุ่มนี้แหละที่วางผังเมือง วางท่อระบายน้ำ และจัดการการค้าข้ามโลก วิสัยทัศน์พวกเขาสุดยอดมาก ส่วนที่พาลมีรา แน่นอนว่าต้องเป็นราชินีซาโนเบีย เธอคือไอคอนของความกล้าหาญและสติปัญญาครับ หญิงแกร่งที่กล้าท้าทายมหาอำนาจโลกในยุคนั้น ทุกการตัดสินใจของเธอคือประวัติศาสตร์ครับ และที่มายาต้องยกให้กษัตริย์และนักบวชครับ กษัตริย์คือนักรบผู้สร้างเมือง ส่วนนักบวชคือมันสมองที่เฝ้ามองดวงดาว คำนวณปฏิทิน และเป็นศูนย์กลางจิตใจของประชาชนครับ การหายไปของพวกเขาส่งผลอะไรกับเราบ้าง อารยธรรมสินธุ แม้เมืองจะล่มสลาย แต่ความรู้เรื่องการผังเมืองและเกษตรกรรมของพวกเขาอาจถูกส่งต่อไปยังอารยธรรมอินเดียยุคหลังครับ รากฐานบางอย่างยังคงอยู่ อาณาจักรพาลมีรา การล่มสลายของที่นี่ คือการสูญเสียสะพานเชื่อมระหว่างตะวันออกกับตะวันตกครับ วัฒนธรรมที่ผสมผสานและความมั่งคั่งที่เคยหมุนเวียนตรงนี้ คือบทเรียนสำคัญของประวัติศาสตร์การค้าโลก ส่วนอารยธรรมมายา อันนี้ชัดเจนครับ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และปฏิทินของเขาเป็นมรดกโลกที่ประเมินค่าไม่ได้ การค้นพบเลขศูนย์และความเข้าใจจักรวาลของพวกเขายังทำให้เราทึ่งมาจนถึงทุกวันนี้ครับ สุดท้ายนี้เรื่องราวเหล่านี้สอนอะไรเรา ข้อแรก การปรับตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นสินธุที่เจอปัญหานิเวศ พาลมีราที่เจอการเมืองโลก หรือมายาที่ทรัพยากรหมด ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็ไปต่อยากครับ ข้อ สอง ความรู้นั้นฆ่าไม่ตาย แม้อาณาจักรจะล่มสลาย แต่ภูมิปัญญา วัฒนธรรม ภาษา ยังคงถูกขุดค้นและส่งต่อ การรักษาสิ่งเหล่านี้จึงสำคัญมาก ข้อ สาม ไม่มีอะไรยั่งยืนครับ ความยิ่งใหญ่มาพร้อมความเสี่ยงเสมอ เราต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และข้อสุดท้าย พลังแห่งการเรียนรู้ครับ อารยธรรมที่สาบสูญบอกเราว่า โลกนี้ยังมีเรื่องที่เราไม่รู้อีกเยอะครับ การศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่การท่องจำ แต่มันคือการเข้าใจอดีตเพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่าครับ หวังว่าการเดินทางย้อนเวลาวันนี้ จะทำให้เพื่อนๆได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆนะครับ มรดกของพวกเขาคือแสงสว่างที่ยังนำทางเราอยู่เสมอ ถ้าชอบเรื่องราวเจาะลึกประวัติศาสตร์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ